สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเด็กๆ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ครอบครัวน้องครีมทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีนะคะ อ่านะคะพบกับครอบครัวน้องครีม Family นะคะ วันนี้มาเป็น Family นะคะ มาเป็นครอบครัวเลยนะคะ ทั้งครอบครัวแม่แก่นเองนะคะ ครอบครัวน้องช้างนะคะ ก็สวัสดีนะคะ ท่านใดเข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับ
มีประมาณ
ครอบครัวน้องครีมด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็ได้ของฝากนะคะ จากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะนะคะ ท่านนำมาฝากให้กับครอบครัวของลูกสาวตาหวานนะคะ ครอบครัวของน้องครีมนะคะ ได้ทานกันนะคะ มีทั้งขนมนมเนย อาหารการกินของน้องช้างของเด็กๆลูกๆแม่ควานนะคะ มีทั้งแอปเปิลนะให้กับน้องครีมได้ทานนะคะ ขอบคุณคุณแม่มนสิชามากๆเลยนะคะ ลูกขาขอบคุณค่ะเลยลูก ขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณคุณแม่มนสิชา ขอบคุณคุณพ่อนะคะ พร้อมครอบครัวนะคะ ที่เมตตาเอ็นดูครอบครัวน้องครีมนะคะ มีมีอะไรอ่านดูวะ มีโคราช
ผัดหมี่โคราช
ผัดหมี่โคราช โอ้โห เด็กๆก็ยืนรอนะคะ ต้องให้ป้าแอดมั้งเอาแอปเปิลไปป้อนน้อง เอาขนมด้วย
รสต้นตำรับ
อ่ะป้าแอดขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณพี่มงศิชาแล้วก็ครอบครัวนะครับที่มอบผลไม้แอปเปิลนะครับให้กับครอบครัวน้องครีมแล้วก็ผลไม้ให้กับเด็กๆนะครับทั้งช้างและคนได้ทานด้วยกันนะครับ ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอบคุณนะครับมีความสุขนะครับ
อ่าไปแล้ว ควานน้อยน้องครีมพาควานน้อยไปไหนนะคะอ่าแบ่งให้น้องเน้นเน้นน้องครีมนะคะพ่อให้เป็นลูกป้อนเป็นลูก
อ่ะกินไหม
กิน
ไหนเอามาไว้ด้วยวะ
อ่ะขอบคุณคุณแม่เลยลูกอ่า
ของครับ อย่าเลื่อนนะ
เน้นลูกสาวเด้อพ่อ
อ้ำ
ในลูกสาวหนูก็ลูกสาว
เชือกใหญ่ก็ทานสักสองลูกนะคะ เพราะว่าเชือกใหญ่ภูมิต้านทานเยอะแล้วนะคะ
อ่าดีนะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไม่ทันแล้วอ่ะเฮ
แฟดโดนลุม้
ย
แฟดโดนลุมแฟดโดนลุม
เฮ้ยเฮ้ย
แฟดโดนลุม
นะครับเจ้าบุญ
แฟดโดนลุมนะแฟดโดนลุมน้องครีมน้องครีมอ้าปากรอแล้วน้องครีม
อ้าว
อ่าน้องครีมอ้าปากรอแล้วนะคะแฟดโดนลุมนะคะ
อันนี้อาปากรอ อ่ะ
เก็บไว้ให้ลูกสาวอีกเก็บไว้อ่า
อ้าว น้อยอีก
ถ้าเป็นทางนี้ใช่เลยเหรอ
เดี๋ยวไอ้ข้างมาทางข้างหลังไปรอนะคิมเดี๋ยวช้าไม่ได้นะจับขาด้วยจับขาดึงดึงดึงก่อนจับขาเลยจับขาเออบุสุบอนจับขาเลยจับขาจับขาเออจับขาก่อนจับขาเออจับขาเออ
อ่า
ป้าอย่าสั่นมันดีมันเจ็บ
ใจเย็นใจเย็นพ่อใจเย็นใจเย็น แอปเปิลนี้แม่แก่นล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โหแม่จ๋าดูค่ะลูกสาวชอบมากเลยนะคะดูใกล้ๆนะคะ ทั้งลูกทั้งแม่นะ <laughs> โอ้จะยัดอะไรอ่ะค่อยๆเคี้ยวลูก ก็คืออันนี้คือเขาเก็บไว้นะคะเขาเคี้ยวตัวที่อยู่ในปากเขานะอังอันแม่อันแม่ในมือปลายกับบื้น
อ่ะหมดแล้วเด้อ
อ่ะให้แม่ลินลินลูกนึงให้แม่ลินลินลูกนึงโอ้ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้ดู
อ่ะเก็บไว้สองข้างอ่ะ
เก็บไว้สองข้างนะคะแก้มบุ๋มแก้มบุ๋มนะ
หมดแล้ว ร้อยร้อยร้อย
หมดแล้วค่ะนะคะ
จัดเลยเยอะ
อ่าจะกินอะไรอีก
ตามมาครับ เอาสวัสดีนะลูกผู้ชม
อ่า ทานแอปเปิลก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยทานอย่างอื่นนะก็จะมี
มามามา
ขนมตัวนี้นะคะขนมข้าวโพดอัดแท่งนะคะให้กับน้องครีมนะคะได้ทานนะคะ
ร้อยสวัสดีร้อย
หนูด้วย
ก่อนหน้านี้ก็ทานไปแล้วสองห่อนะคะให้หนูด้วยเหรอลูก ทานแอปเปิลเสร็จแล้วนะคะก็มาทานขนมข้าวโพดอัดแท่งต่อนะคะไหนข้าวโพดอัดแท่งเป็นยังไงไหนดูก่อนพ่อ
อืม
ไหน อ๋อข้าวโพดอัดแท่งแบบนี้นะคะ
ยกเลยจับกลับมา
อร่อยเลยอร่อยเชียวแหละ
ตุ้ม เออ
เออโดโดค่ะ
ไหนดีใจก่อนดีใจ ดีใจดีใจด้วยดีใจดีใจยกขาด้วยดีใจ
ดีใจได้ทานขนม
ดีใจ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 อ่ะอ่ะ
ดีใจได้ทานขนม
ดีใจก่อนดีใจ
นี่ทำได้หมดนะคะลูกครีม
ดีใจดีใจดึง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  ดีใจดีใจดีใจเออ
อ่ะดูเขาเคี้ยวก่อนฟังเสียงน้องครีมเคี้ยวนะคะ ชิ้นเดียวไม่ยอมเคี้ยว สองชิ้นก็ไม่ยอมเคี้ยว สามชิ้นก็ยังไม่ยอม
เออทำตาด้วยเออ
เออ
เอออะไรอย่างนั้นเลยบ่ลูกเออ
เฮ้ยไหนยังไงนะเอาทำตามใหม่สิ
ทำตามาด้วยแซ่บๆก่อนทำตาด้วยเออ
ฟินนะ ละลายในปากเลยนะน้องครีม เคี้ยวว่าละลายในปาก
ทำตาด้วยทำตาด้วยไหน ทำตาหน่อยตาหวานด้วย
ลิ้นลิ้นดูลิ้นลิ้นลิ้น
เอ้ย
<laughs> แลบลิ้นมารับ
ดู ทำตาฟินๆหน่อยฟินๆด้วยเคี้ยวกัดยังไงทำตาด้วยเออ
<laughs> เฮ้ยมันไส้แท
ไหนทำตาฟินๆด้วยลูกไหนทำตาฟินๆ
้นะ
เออ ตาฟินๆหน่อย
<laughs> เอออร่อยไหมคะลูก อร่อยไหมคะลูกสาว ฟังเสียงใกล้ๆนะ เป็นโหลก็ไม่น่าจะพอนะคะสำหรับลูกสาวน้ำหนักเป็นตันคนนี้นะคะ
โอ้ยอะไรทำตายังไง ไหนทำตาด้วย
เออ
สมมติทำตาก่อนทำตาก่อนเออ้
เอ ยขอบคุณค่ะ
ปิ๊ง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  แต่น้อยตาหวานจริงจริงแซ่บบอตาหวานเนี่ย อ้ำ อร่อยมากค่ะน้องคิมบอก อ้ำ โบเบโบเบ
หมดแล้วลูกเคี้ยวเลยหมดแล้วหมดแล้วค่ะ
หมดแล้ วค่ะ หมดแล้วอ่ะเจ๊งเลย อ่ะลุกมาลุกมา ลุกมา
ไหนควานน้อยว่าไงคะ เออนางคิมไม่พอใจสายหัวดิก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 
อ่ะบสูงขอบคุณนะ
อ่ะหมวยหมวย ขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณนะคะ อ่า อ่านะคะก็ ขอบคุณคุณแม่นะคะที่แวะเข้ามาเมตตาครอบครัวน้องครีมนะคะนำของฝากมาให้นะคะขอบคุณคุณพ่อด้วยนะคะแล้วก็ครอบครัวนะคะทั้งครอบครัวเลยนะคะขอให้ทุกๆท่านนะคะ จงพบเจอแต่ความสุขความเจริญนะคะสมหวังดังปรารถนาทุกประการนะคะ ขอบคุณนะคะอามัวอามัวอร่อยไหมลูก หวานไหมอ่ะ โอ้โหไม่ได้ให้น้องครีมทานอย่างเดียวนะคะคุณแม่คะให้ลูกๆทานด้วยนะคะไป้ายนะคะทุกคนเข้าประจำที่เลยนะคะ วันนี้ฝนตกก็ ก็แฉะมากนะคะแฉะนะคะแฉะมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะก็อย่างที่เห็นเลยนะคะเสาบ้านเราก็ขึ้นไว้แล้วนะคะ ฝนเทแบบโอ้โหไม่ลืมหูลืมตาเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสาบ้านนะต่อกันสาดนะคะไม่ให้ฝนสาดเข้ามาฝั่งนี้ด้วยนะคะเวลามีนักท่องเที่ยวเข้ามาหรือว่ามีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี มามาเยี่ยมเยียนนะคะก็ จะได้ มีที่รองรับนะคะ น้องครีมควานน้อยเอาน้องครีมอยู่ไหม อันนั้นเอามาอยู่ ควานน้อยน้องครีมอยู่ไหมเบนเบนเบน อ่ะเบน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  อ่ะเบนเบน <laughs> คิมไปไหนอ่ะ คิมไปไหน <laughs> คิมไปไหนจ้าโอ้หมุนซ้ายหมุนขวานะ หาแม่เหรอ โอ้เดี๋ยวนี้ติดแม่แล้วนะเดี๋ยวนี้นะตั้งแต่ไปอยู่ป่า ก็จะแฉะหน่อยนะคะฮะ ยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ แวะเข้ามาเป็นกำลังใจนะคะให้กับครอบครัวน้องครีมด้วยนะคะ ทุกท่านค่ะแม่ควานเองเราเป็นครอบครัวช้างตกงานนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเจ้าภาพนะคะขอบคุณคุณแม่มนต์ศรีชานะคะ ขอบคุณคุณพ่อแล้วก็ครอบครัวนะคะที่เมตตานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวครอบครัวน้องครีมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ